ก็ขอเริ่มใหม่นะฮะ Dat Gamer นะฮะ วันนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะ ก็ผมก็ไป root มานะ เพื่อมาถ่ายนะฮะ ตอนแรกเลยผมจะมาเล่น เกม Terraria นะ ภาคใหม่เวอร์ชันใหม่นะ ก็จะแจก map ด้วยนะ map เกม Terraria ก็ดูเกม Terraria นะแป๊บหนึ่งเข้าไปก่อน กดย้ำๆตัวผมก็จะชื่อว่า NTV นะ อ้าว นะชื่อ NTV นะฮะ เนี่ยก็จะมี map Now แล้วก็ Explore King Moon Farm อะไรหมดเนี่ย แล้วก็ Sun Left Laser อะไร Laser จะมาเล่น Now นะ ก็ เซิร์ฟแรกที่ผม ลงนะคือ Now นะ นี่ก็เกมแฮกเกอร์นะ รอก่อนนะ โหแรกมาก ถ่ายขออภัยมันกระตุกนะ ถ่ายไปด้วย อีเหี้ย นะครับ ก็รอ ภาคนี้ จะมีอันนี้ด้วยนะ นี่ บินเมล ดีไหม แล้วก็ ของไอ้ ต้นไม้อ่ะ ยิง ก็ ธนู นะครับ ไป วันนี้ผมจะมาทำอะไรดีวะ ฆ่าบอสนะ ฆ่าบอสซาลาม ทุกคนก็ถามมาว่าให้ผมเล่น Minecraft นะ อ๋อนะผมจะลงนะ ผมขอลง Terraria ก่อนนะ อ๋อ Terraria มีภาคใหม่เหมือนกันนะ ไหนวะ หาก่อนนะ เป็นบอสสลามนี่เจอแล้ว บอสสลาม นะครับจบ ในกล่องนี้เอาไว้แล้วก็อันนี้ นะครับ เนี่ยฮะ อยู่ไหนเนี่ย ฮะ ข้างบ้าน โอ้ อย่า โอ้โห เงียบกัน เฮ้ย ยิง ปิดนะ ปิด นี่ก็คือบ้านของผมนะ ยิง รับของเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ขอจบไปก่อนครับ ผมก็